ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิจกรนะครับ วันนี้นะครับก็ตามหน้าปกคลิปเลยเนาะจะมาทำความสะอาดในห้องกัน ช่วงนี้แบบยุ่งมากๆนะครับ แล้วก็อากาศร้อนด้วยทุกคนก็คือไม่มีเวลาทำความสะอาดด้านนอกเลยนะครับ เพราะว่าแอร์ยังไม่ได้ติดนะถ้าแบบมีแอร์อะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีกำลังใจในการทำความสะอาดมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเย็นนะแต่ว่าวันนี้นะครับโด่งไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เพราะว่าอยู่กับเครื่องดูดฝุ่น Deerma DX 700 Pro ขอมาแอบป้ายยาทุกคนกันก่อนนะครับเพราะว่าราคาเขาเนี่ยดีมากๆทุกคนโด่งกดมาได้900 กว่าบาทนะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อน ก่อนอื่นที่จะเจอเลยนะครับก็คือหัวดูดที่มันแบบแบนๆนะทุกคนเป็นแบบ basic ก็มีหัวเปลี่ยนมาให้อีก 2 หัวนะนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นของเรานะครับคือดีไซน์เขาเท่มากๆเว้ยทุกคนเป็นโทนสีแดงดำอ่ะตัดกันมันเท่มากๆต่อไปก็จะเป็นด้ามดูดฝุ่นนะครับมาพร้อมกับตัวเก็บสายไฟนะครับผมมีคู่มือให้นะครับ แล้วหัวดูดฝุ่นอันนี้นะครับสามารถแกะแปรงข้างในมาทำความสะอาดได้ด้วยนะครับดีมากๆเลยอันนี้ชอบ ทุกคนขอสารภาพต้นไม้อันนี้ผมไม่ได้เอาออกไปตากแดดเลย แต่ว่ามันก็ยังโตเรื่อยๆเว้ยก็ยังดีนะครับที่น้องแบบไม่ตุย เดี๋ยวขอมาเคลียร์พื้นที่กันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วแรงดูดเขาดูดแรงมากๆนะทุกคน 16,000 PA เลยทำความสะอาดแบบลึกสุดๆนะครับ อันนี้ก็ลองแบบเวลาไปดูดที่พรมอะไรเงี้ยทุกคนต้องกดแรงๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถดูดพรมขึ้นมาได้เลย ดูดไม่กี่ปื้ดอะทุกคนก็พวกเศษที่พื้นอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องออกแรงเลยนะครับเขาเป็นพลังดูดแบบไซโคลนนะแบบมันแรงจริงๆอะทุกคน ความดังเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 75 เดซิเบลนะใครที่รับได้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ตัวโด่งนี่รับได้นะ เพราะว่าแบบมันก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะ ดูดีทุกคนตรงนี้แบบไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดเลยนะ แล้วที่บ้านโด่งเนี่ยจิ้งจกเยอะมากๆเลยนะทุกคนมันก็จะมาอื้อเต็มเลยนะครับ ต้องแบบหมั่นทำความสะอาดสุดๆ นี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นหัวแปรงแบบเล็กแบบนี้นะครับ เขาสามารถแบบเข้าซอกนะครับผมเข้ามุมต่างๆนะครับ หรือว่าใครเนี่ยจะเอาไปดูดในรถก็ได้นะครับผมซอกที่แบบเข้ายากๆอะไรเงี้ยวงๆแดงๆตรงนี้เหมือนเขาจะเป็นที่ระบายอากาศนะครับ ตรงขอบหน้าต่างอะทุกคนมันจะมีแบบจิ้งจกแบบเยอะมากๆนะครับผมก็ต้องมาไล่เก็บนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีแบบคราบฝังลึกนะครับตรงนั้นก็อาจจะใช้แปรงขัดอีกทีหนึ่งนะครับก็น้ำหนักเขาเนี่ยประมาณ2กิโลนะครับทุกคนสำหรับโด่งก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับผมก็สามารถยกมือเดียวได้นะครับอ๋อแล้วเครื่องตัวนี้นะครับเขาต้องต่อสายไฟนะครับทุกคนแล้วสายไฟเขาเนี่ยยาว4เมตรนะครับสามารถใช้ได้แบบไกลๆได้เลยนะจะมาเปลี่ยนหัวแปรงทำความสะอาดอีกหัวนึงนะครับหัวแปรงนี้นะครับโด่งก็จะมาดูดพวกบนโซฟานะครับผมพวกวัสดุที่มันเป็นผ้าที่มันแบบมีอะไรฝังลึกมีแปรงขัดไปด้วยนะครับดีมากๆ
แต่ แล้ว เดี๋ยว
นี่อันนี้ก็ทดลองเอาแป้งมารวยนะครับผมก็สามารถดูดออกได้หมดเลยนะครับเอาแปรงแบบถูๆแล้วก็ดูดไปด้วยทุกคนดีมากๆ ถังเก็บฝุ่นเขาเนี่ย1ลิตรเลยนะสามารถแบบเก็บได้ยาวๆเลยไม่ต้องเอาออกมาทิ้งบ่อย
แผ่นกรองฝุ่นเขาเนี่ยเป็นแบบ HEPA filter
สามารถกรองอนุภาคไรฝุ่นที่เล็กถึงแบบ 0.3 ไมครอนนะครับเวลาไม่ใช้งานนะผมก็สามารถม้วนเก็บนะครับผมพันไว้ตรงที่เก็บสายไฟตรงนี้ได้เลย
นี่ พอวับ
มาอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนก็คือแบบเมื่อวานร้อนมากๆวันนี้ก็ได้เริ่มนะครับมาติดกาวสองหน้าที่เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับมันหลุดง่ายมากๆทุกคน กลางบ้านก็จะมีพัสดุนะครับที่ยังไม่ได้ส่งคืนนะครับนี่ภูมิใจนำเสนอนะครับอันนี้เป็นมุมโซฟามุมใหม่นะครับผมที่จะได้มาถ่ายงานมุมนี้บ้างนะครับข้างๆก็จะมีโต๊ะทำงานอันนี้นะครับอันนี้ก็คือพ่อใช้นะครับผมโต๊ะทำงานนี้พ่อแบบยึดนะครับก็จะมีพวกสายไฟรุงรังนะครับเดี๋ยวมาเก็บโต๊ะนี้กันด้วย ทุกคนชั้นอันนี้จริงๆมันติดผนังนะแต่ผมว่าเดี๋ยวจะลองเอาไปพ่นสีดูก่อนนะครับ
ว่าจะเอาไปพ่น
นี่มีน้องๆนุกนะครับผมเป็นอาร์ตทอยที่ผมแบบสะสมเองอันนี้เหมือนเป็นคอลเลกชันใหม่ด้วยนะทุกคนเหมือนจะเป็นชื่อ Vintage Store นะครับสามารถไปหากันได้เลยน่ารักมากไปจุ่มกันแล้วพัดลมอันนี้ได้มานานมากๆไม่เคยใช้เลยนะนึกว่าจะไม่ดีแล้วนะครับสรุปก็ได้อยู่ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับ Cleaning Vlog ในคลิปนี้เนาะยังไงเนี่ยโด่งก็ฝาก Deerma DX 700 Pro ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่แบบชอบมากๆ แรงดูดแบบเยอะสุดๆ ใครที่กำลังตามหาเครื่องดูดฝุ่นราคาดีๆ แล้วก็สเปคแรงเนี่ยสามารถจัดตัวนี้ไปได้เลยนะครับ
พิกัดเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยโด่งปักไว้ตรง description ให้นะ
โอเค คลิปนี้โด่งไปแล้วนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ